ครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการคำนวณหา Shear Force นะครับ Bending Moment นะครับ แล้วก็เป็น Deflection นะครับ หรือว่าการโก่งของคานนะครับ ซึ่งผมอยู่กลุ่มที่ 1 นะครับ ก็ได้รับมอบหมายให้มาพิสูจน์ตามสูตรข้อนี้นะครับ ข้อ 15 นะครับ โดยอาจารย์ให้ค่าตัวเลขมานะครับ ก็คือค่า W นะครับ ให้มา 1,500 ความยาวนะครับ L ให้มา 10 เมตรครับ ค่า E นะครับ ให้มา 2 ล้านนะครับ 06 นะครับ แล้วก็ค่า I นะครับ moment of inertia เนาะ ก็มา 500 นะครับ ก็เอาค่าพวกนี้มาแทนค่าในตารางนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มการคำนวณแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นค่า x นะครับ จะเห็นว่ามัน x เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน่วยต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับในหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะอะไรนะครับ ที่ต้องทำ2ตัวก็เพราะว่าในการหาในการคำนวณสูตรสุดท้ายก็คือสูตรของ deflection นะครับ จะเห็นว่าหน่วยของ deflection หรือว่า delta เนี่ยมันมีหน่วยเป็น cm นะครับ ซึ่งเราก็ต้องแปลงค่าต่างๆ พวกนี้ให้มันเป็นเซนติเมตรก่อนนะครับ เพื่อจะได้คำนวณได้ค่าออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ใส่ค่าคงที่ไปก่อน นี่เป็น0เท่าไหร่นะโอเค 10ถูกต้องก็ที่มันเป็น 10 เพราะว่าความยาวเรามี 10 เมตรนะครับ ก็คือ 10 หน่วยนะครับ ตรงนี้ครับก็นะครับตอนนี้ก็แปลงหน่วยปกติแล้วครับ เป็นเมตรให้เป็นเซนก็คือเอาไปคูณ 100 นะครับก็ได้ค่าเท่านี้ครับ ต่อไปนะครับก็คือการคำนวณหาค่าตัวแรกนะครับก็คือ shear force นะครับ หรือว่าแรงเฉือนนะครับ ก็เป็นค่า v เนาะ ก็แทนสูตรนี้เข้าไปเลยครับ v เท่ากับ w คูณกับ l ส่วน2ลบ x นะครับ ก็เท่ากับเนาะ แล้วก็คลิกไปเป็น5นะครับ คูณกับวงเล็บเปิดเนาะ2ตัวให้เป็นค่า l หาร2วงเล็บปิดลบค่า x นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นยังใช้ในหน่วยเมตรอยู่เนาะวงเล็บปิดนะครับ แล้วก็เราก็จะทำการล็อกค่าคงที่ไว้นะครับ ล็อกค่าที่เราต้องการแบบล็อกไว้ก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราต้องล็อกค่า w กับค่า l นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงต้องล็อก เพราะว่าเพื่อให้ค่าต่อๆมาพวกเนี้ย มันจะได้ไม่เกิดการ error หรือว่าได้ค่าที่มันเพี้ยนๆนะครับ ค่าเพี้ยนยังไง เดี๋ยว ผมทำให้ดูนะ นี่ครับ enter นี่คือค่าที่ค่าแรกนะครับ เราก็ทำการ เข้ามาลงมานี้เนาะ เนี่ยครับ นี่ก็คือค่าที่มัน error ครับ แบบเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกค่าคงที่แบบค่า w ค่า l ไว้ มันก็จะเป็นเลขพวกนี้ ถ้าสมมติเราจะแก้ไขก็คือ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ทำการล็อกมัน โดยใช้ Shift 4 นะครับ ล็อกไว้ค่า w ค่า l ก็กด enter นะครับ แล้วก็ทำการ ลากลงมา ปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะได้ค่าที่มันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ ค่ามันก็จะดูไม่ error นะครับ ต่อไปครับก็เป็นหาค่า Bending Moment นะครับ ใช้สูตรนี้ครับ mx เนี่ยเท่ากับ w ส่วน12คูณ6 lx ลบ l กำลัง2ลบ 6x กำลัง2นะครับ แทนสูตรเข้าไปก็เท่ากับ เป็น w เนอะ คูณ เปิด นะครับ6คูณ l คูณ x แล้วก็ วงเล็บปิด ลบกับ l กำลังสอง วงเล็บปิดแล้วก็ ลบ6คูณกับ rx ตัวนี้นะฮะ กำลังสอง วงเล็บปิด ปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะข้างหน้าเราใส่เป็น2ตัวเนาะ ตัวนี้ต้องใส่ปิด2ตัวด้วย แล้วก็หาร12 enter ปึ๊บ ผมไปตรงไหนเนี่ย อ๋อโอเค อ๋อ ลืมใส่กำลังสอง โอเคกำลังสองตรงนี้นะฮะ กด enter อ๋อแล้วก็อย่าลืมล็อกค่าคงที่นะครับ ค่า w ค่า l เหมือนเดิม shift 4ไปเนอะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย กด enter นะครับ ได้ค่านี้แล้วก็ ลากลงมา นะครับ ก็จะได้ค่าของBending Moment นะครับ ตามนี้ ต่อไปนะครับก็คือหาค่า delta นะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกครับว่ามันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรก่อนครับ ซึ่งในสูตรเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีการใช้ W แล้วก็ใช้ L ด้วยนะครับ ซึ่งตัว W แล้วก็ตัว L ของเราเนี่ยยังติดอยู่ในหน่วยของเมตรอยู่นะครับ เราก็ต้องแปลงค่าให้มันเป็นเซนติเมตรก่อนเนาะ ก็ แปลงค่า นะครับ จะเห็นชัดๆนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ W ก็ เปลี่ยนเมตรให้เป็นเซนนะครับ ไปหารนะครับ ไปหาร100 มันก็จะได้เท่ากับ 15 นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเมตรให้เป็นเซนติเมตรนะครับ ก็เอาไปคูณ100 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1,000 เนาะ ตอนนี้ก็จะได้ค่าออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถแทนค่าเข้าคำนวณได้แล้วเนาะ ก็แทนสูตรเข้าไปเลยครับ ก็คือเท่ากับ W ใช้เป็นตัวนี้แล้วนะครับ 15 เนาะ คูณกับ x ก็ใช้ในหน่วยของ cm แล้วนะครับ กำลังสอง กำลังสองคูณ วงเล็บ ค่า L ใช้ในเป็นพันเซนติเมตรนะครับ ลบกับ ค่า x วงเล็บปิดแล้วก็ ยกกำลัง 2วงเล็บปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หารด้วย 24 คูณ ค่า e นะครับ คูณ inertia นะครับ ก็ ที่เราไม่ต้องเปลี่ยน2ตัวนี้เพราะมันอยู่ในรูปของ cm อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ ล็อกค่าที่เราต้อง นะครับ ก็คือค่า w ค่า l แล้วก็เราเพิ่มต้องล็อกค่า e กับค่า i ด้วยนะครับ ใช่ไหมนี่ ครับ โอเคนะตรวจทานดูอีกรอบ น่าจะถูกต้องนะ กด enter นะครับโอเคค่าที่ได้มันจะได้ 0.00 นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ ลากลงมาเหมือนเดิม โอเค ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้าง Diagram นะครับของแต่ละตัวเนาะ ครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ ไปครอบตัวที่ต้องการจะสร้างก่อนนะครับ ซึ่งก็จะ ครอบด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็จะมีค่า x เนาะ แล้วก็ค่าพวกShear Force หรือแล้วก็ Bending Moment หรือว่าเป็น delta นะครับ เพื่อต้องการจะ สร้างเป็น Diagram เนาะครับ ตัวแรกก็เป็น x ตัวนี้นะครับ กดครอบแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปครอบตัวที่ ต้องการจะ นะครับ แล้วเราก็ไปที่ insert ครับ ปึ๊บครับเราก็จะได้ ค่าของShear Force Diagram นะครับ หรือว่า ชื่อย่อก็คือ SFD นะครับ Shear Force Diagram เนาะก็จะได้อันแรกแล้ว ต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมครับก็คือ ครอบ ค่า x กด Ctrl C ค้างนะครับ แล้วก็ไปที่ Bending Moment นะครับ ไปที่ Insert นะครับ Chart ก็เลือกอันนี้ ครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น BMD นะครับ หรือว่า Bending Moment Diagram นะครับ ก็จะได้ตัวที่ 2 ออกมา ตัวสุดท้ายนะครับเป็นDeflection นะครับ ก็คือเราจะมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็น x ในส่วนของ เซนติเมตรนะครับ เหมือนเดิมครับ ครอบกด Ctrl C ค้าง แล้วก็ ไปยัง Delta นะครับ เลือก Insert ไปที่ Chart เลือกอันนี้ ก็จะได้เป็น Diagram ของ Deflection นะครับ เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ จะเขียนเป็น Delta หรือว่า Deflection ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมขอเขียนเป็น Deflection ครับ เท่านี้นะครับก็จะได้แล้วนะครับ ที่เราต้องการหาวันนี้ก็คือการคำนวณหา Shear Force Moment Diagram ไม่ใช่ Shear Force นะครับ เป็น Bending Moment นะครับ แล้วก็เป็น Delta นะครับ หรือว่า Deflection นะครับ แล้วก็การสร้าง Diagram ของแต่ละตัวนะครับ ก็คือ Shear Force Diagram นะครับ Bending Moment Diagram ครับ แล้วก็เป็น Deflection Diagram นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ถ้าพูดเร็วเกินไปหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ